สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาด ตั้งอยู่ที่อาคารที่ว่าการอำเภอบ้านลาดหลังเก่าชั้น 2 อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายสิทธิพร พงหอม นายอำเภอบ้านลาด เป็นประธานอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาด มีฐานข้อมูลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ถูกต้อง ครบถ้วน เป็นปัจจุบัน มีการจัดเก็บเอกสารและข้อมูลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยจัดเก็บเอกสารในรูปแบบแฟ้มเอกสารปกติ และแฟ้มเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ การแยกเอกสารเป็นหมวดหมู่ทำให้สะดวกต่อการใช้งานได้ทันที มีการให้บริการข้อมูลข่าวสารและประชาสัมพันธ์งานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศจำนวน 3 ช่องทาง ได้แก่ เว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ Facebook สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ และแอปพลิเคชัน LINE เพื่อให้สมาชิกสตรีได้รับทราบข้อมูลข่าวสาร ตอบข้อซักถามได้อย่างรวดเร็ว และสะดวกในการติดต่อสื่อสารมากขึ้น มีแผนการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน คณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ และคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ร่วมกันดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนที่กำหนด และบรรลุตามวัตถุประสงค์ สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาด มีสถานที่เป็นสัดส่วน สะอาด เรียบร้อย ตามหลัก 5 ส เพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีในการปฏิบัติงาน และอำนวยความสะดวกในการให้บริการแก่สมาชิกสตรี ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาด ได้รับการจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 2,029,125 บาท แบ่งเป็น งบบริหาร ได้รับจัดสรรจำนวน 142,875 บาท เบิกจ่ายแล้ว 81,100 บาท คงเหลือ 61,775 บาท คิดเป็นร้อยละ 56.76 งบเงินทุนหมุนเวียน ได้รับจัดสรรจำนวน 1,800,000 บาท เบิกจ่ายครบ 100% งบเงินอุดหนุน ได้รับจัดสรรจำนวน 86,250 บาท เบิกจ่ายครบ 100% สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาด ได้รับงบประมาณประเภทเงินทุนหมุนเวียน ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2556 ถึง พ.ศ. 2566 รวมเป็นเงินที่ได้รับการอนุมัติทั้งหมด 29,504,638 บาท จำนวน 160 โครงการ ปัจจุบันคงเหลือ 44 โครงการ ข้อมูลณวันที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 มีหนี้เกินกำหนดชำระจำนวน 944,337 บาท 33 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 18.05 มีแผนการบริหารจัดการหนี้เพื่อให้หนี้เกินกำหนดชำระลดลง ตามเป้าหมายการลดหนี้เกินกำหนดชำระร้อยละ 2.5 ต่อเดือน การติดตามลูกหนี้ที่มีหนี้ค้างชำระอย่างต่อเนื่อง ด้วยการลงพื้นที่ติดตามลูกหนี้ ร่วมกับคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และอาสาสมัครผู้ประสานงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อทราบถึงปัญหาในการดำเนินงานของกลุ่ม ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาด ได้รับเป้าหมายการเพิ่มสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทบุคคลธรรมดา จำนวน 992 คน ข้อมูลณวันที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 มีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเพิ่มขึ้น จำนวน 992 คน คิดเป็น 100% มีการส่งเสริมสนับสนุนให้กลุ่มอาชีพมาลงทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อป เพื่อให้กลุ่มอาชีพสามารถพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้ได้คุณภาพและมาตรฐาน อีกทั้งมีการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพ ในการออกจำหน่ายสินค้าตามสถานที่ต่างๆ และประสานภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ทั้งภาครัฐ เช่น สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เกษตรอำเภอ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ และภาคเอกชน ให้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนงบประมาณ องค์ความรู้ และช่องทางการตลาดให้กับกลุ่ม มีการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทั้งระบบออนไลน์และออฟไลน์ ผ่านเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ Facebook กลุ่มไลน์ จัดทำป้ายป๊อปอัพ และประชาสัมพันธ์การดำเนินงาน และการรับสมัครสมาชิก ผ่านการประชุมหัวหน้าส่วนราชการ และการประชุมสัญจร กำนันผู้ใหญ่บ้าน เป็นประจำทุกเดือน สำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาด ได้นำระบบ Google My Map มาใช้สร้างแผนที่ลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาด โดยการปักหมุดตามที่อยู่จริงของที่ทำการกลุ่ม หรือสถานที่ที่ติดต่อกลุ่มได้จริง แบ่ง layer และสีหมุด ตามพื้นที่ในแต่ละหมู่บ้าน โดยแต่ละหมุดจะมีข้อมูล เลขที่สัญญา ปีที่อนุมัติ ชื่อผู้เสนอโครงการ โดยสามารถส่งพิกัดไปยัง Google Map เพื่อใช้ในการนำทางไปยังกลุ่มลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป้าหมาย หรือเปิดดูด้วย Google Street View เพื่อดูบริเวณรอบๆพื้นที่เป้าหมายได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันอำไพวรรณ ชื่นไทย พัฒนาการอำเภอบ้านลาด ปฏิบัติหน้าที่เลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอบ้านลาดค่ะ ในการบริหารงานสำนักงานเลขา เราได้ใช้หลัก PDCA นะคะ ซึ่งในการดำเนินงานเราจะมีการวางแผนในเรื่องของการดำเนินงานตามแผนการใช้จ่ายงบประมาณประจำปีนะคะ ส่วนในเรื่องการดำเนินงานอื่นๆ เราก็จะระบุถึงปัญหาหรือทิศทางของการพัฒนาในการขับเคลื่อนงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ซึ่งมากำหนดเป็นแผน แล้วก็ดำเนินการตามแผน โดยทีมงานอำเภอบ้านลาดจะมีการสร้างความเข้าใจร่วมกันนะคะ แล้วก็ดำเนินงานเป็นทีมนะคะ ซึ่งตรงนี้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี คณะอนุกรรมการทุกท่านก็ให้ความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานคณะอนุกรรมการนะคะ ท่านนายอำเภอให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เมื่อเราดำเนินงานนะคะ ตามแผนแล้ว ถ้าเกิดปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ เราก็มีการติดตามประเมินผลอย่างเป็นระยะนะคะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เราทราบว่าการดำเนินงานเราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายหรือเปล่านะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดปัญหาอุปสรรคอะไร เราก็จะมีการวางแผนเพื่อแก้ไขนะคะ ซึ่งในการดำเนินงานการขับเคลื่อนงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ เราจะทำให้มันประสบความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็ต้องมีการตรวจสอบประเมินผล แล้วก็นำผลของการประเมินมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาต่อไปนะคะสำหรับปัจจัยความสำเร็จของการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของอำเภอบ้านลาดนะคะ ก็คือการสร้างความรู้ความเข้าใจทั้งคณะอนุกรรมการกลั่นกรองระดับอำเภอนะคะ คณะทำงาน สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี แล้วก็ทีมงานเจ้าหน้าที่นะคะ ซึ่งตรงนี้เราต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน โดยมีวัตถุประสงค์เดียวกัน